วันนี้จะพามารู้จักโรงเรียนเตรียมวิศวะมจพกันนะคะ โรงเรียนเตรียมวิศวะก่อตั้งขึ้นจากโครงการความร่วมมือทางด้านวิชาการระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลเยอรมันในปีพ.ศ. 2502 โดยมีชื่อว่าโรงเรียนเทคนิคพระนครเหนือหรือเทคนิคไทยเยอรมัน
โรงเรียนเตรียมวิศวะ เปิดรับสมัคร 2 รอบ รอบโควตาเรียนดี ผู้สมัครเรียนต้องมีผลการเรียนใน 4 เทอมไม่ต่ำกว่า 3.25 และรอบรับตรง ผู้สมัครต้องมีผลการเรียน 6 เทอมไม่ต่ำกว่า 2.5
โดยโรงเรียนเตรียมวิศวะมีทั้งหมด 3 หลักสูตร ได้แก่ สาขาเครื่องกล สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาโยธา และทุกๆสาขาต้องเรียนวิชาทฤษฎีหลัก คณิต ฟิสิกส์ เคมี และภาษาอังกฤษ โดยเป็นหลักสูตรเดียวกันกับหลักสูตรม.ปลาย และทุกๆวิชาต้องเรียนภายใน 6 เทอม ภายใน 3 ปี โดยหลักสูตรทางด้านปฏิบัติ สาขาเครื่องกลจะมีทั้งหมด 3 ช็อปปฏิบัติ ช็อปช่างกลโรงงาน ช็อปช่างยนต์ และช็อปช่างเชื่อม สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์จะมีทั้งหมด 3 ช็อปปฏิบัติด้วยกัน ช็อปเดินสายไฟ ช็อปมอเตอร์
ช็อปควบคุม
สาขาโยธาจะมีทั้งหมด 4 ช็อปปฏิบัติ ช็อปปูน ช็อปท่อ ช็อปเซอร์เวย์ ช็อปไม้ จากหลักสูตรเตรียมวิศวะมจพ ที่มีความรู้แน่นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ จึงทำให้เด็กเตรียมวิศวะของเรา หลังจากจบชั้นปีที่ 3 แล้ว ก็สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีของพระนครเหนือได้เลย หรือจะไปสอบ TCAS เข้ามหาลัยอื่นๆ ในทุกๆปีก็จะมีไปสอบติดทั้งจุฬา บางมด พระนครเหนือ กระบัง โดยสำหรับน้องๆที่จบม.ต้น และมีความฝันอยากเป็นวิศวกร
รอบโควตาเรียนดีจะเปิดรับสมัครช่วงเดือนกันยายน และจะสอบช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ส่วนรอบรับตรงจะรับสมัครช่วงเดือนธันวาคม และจะสอบช่วงเดือนมีนาคมของทุกปี